สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมวันนี้เราพามาดู เรือนไมล์นะครับ R15 นะครับปี 2019.2020 นะ คือเรือนไมล์ตัวเนี้ยมันมีปัญหาคือน้ำมันเข้านะครับ แล้วไฟ backlight มันไม่ติด ขับตอนกลางคืนมันมืดหมดเลยนะครับ ที่จริงไฟด้านหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยครับตอนนี้เลขเนี่ยมันติดนะครับแต่ไฟข้างหลังเนี่ยมันไม่ติดนะ ทีนี้เราไปดูในเน็ตมาดูใน YouTube มาครับ มันมีน้องคนหนึ่งลงไว้ ก็คือต่อตรงนะครับ บักกี เส้นลาย ของไฟเข้านะครับแล้วก็ต่อตรงกระโดดข้ามไปที่หน้าจอแผง อิเล็กทรอนิกส์ข้างหลังนี่นะ ข้างหลังนี้ ก็คือเราต้องรื้อ <coughs> นะครับ รื้อแฟริ่งข้างนี่ ของฝั่ง แล้วก็ ถอดไมค์ออกนะครับ ถอดไมค์ออก นะ เดี๋ยวเราจะรื้อแล้วก็มาบักกีกันนะครับผมโอเคไปลุยเครื่องมือพร้อมนะครับ มา รื้อเลย นะครับเราก็ถอดแฟริ่งข้างออกมาแล้วนะครับ สองฝั่งนะ นี่เราก็จะมารื้อน็อตตัวนี้นะครับ สองตัวนะครับสองฝั่งโอเคไป เราปลดน็อตสองตัวนี้แล้วนะครับ ถอดออกจากเพจนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ ปลดตัวซ็อกเก็ต ข้างหลังนะครับ กดลงแล้วก็ดึงออกนะ ง่ายๆ ก็ได้มานะครับ เรือนไมล์นะ นี่เราจะมาแกะดูข้างหลังกันแล้วก็บักกีนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปให้ร้านโทรศัพท์ พี่ผมมาบักกีให้นะครับแกเก่งบักกีนะครับแผงวงจรจะได้ไม่พังนะครับผม โอเค เราเตรียมสายไฟไว้ละเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ บักกีตรงไหนนะ ซ่อมกันง่ายๆนะครับทำเองได้นะ แล้วก็ตัววัดโวลต์ผมหลบไว้นี่นะครับอยู่ข้างล่างนี่ไหมเห็นไหมดำๆนะครับของโลโบ้นะ เอาแอบไว้สายมีอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดใหม่ โอเคเดี๋ยวเราไปรื้อข้างหลัง ให้ดู นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ไขน็อต ปากแฉก3ตัวนะครับ หรือเรือนในหรือแผงหลังออกมาดูนะครับ โอเค เราทำการขันน็อตออกทุกตัวนะครับนี่นะ กี่ตัว3 5 10 10ตัวนะครับ9ตัวนะ ออกกันหมดเลยครับ นี่เขาซีลใส่ซิลิโคนมาด้วยนะครับยาลงหัวน็อตมาด้วยนะ ก็คือไมค์ตัวนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ ไมค์แท้นะครับ ไมค์แท้นะครับ ไมค์แท้มากับรถนะ เปิดดูครับ นี่ แผงวงจรมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการเชื่อมสะพานไฟนะครับ ต่อตรงจากลายนี้นะ แผง เส้นอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับ ตุ่มนี้ ไปหา 202 อันแรกนี่นะครับ ตุ่มนี้ เราใช้สายไฟเส้นเล็กนะครับ บายพาสเลย นะครับ โอเค ไปดูกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ครับ <coughs> เนี่ยนะครับ เราบักกีแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ เป็นไง งานเนี้ยนะ ใช้ของเล่นลูกนะครับ สายไฟจากของเล่นลูกนะ ตัดต่อเข้าไปครับ เดี๋ยวมาลอง test กันนะ ได้หรือเปล่าครับ เรา test เดี๋ยวใส่หมุดไว้สักตัวหนึ่งล็อกนะครับ แล้วลองเสียบดูนะ นะครับ เสียบแล้วนะ เสียบสายซ็อกเก็ตหลังมาแล้วนะครับ ลองดูครับ จะติดไม่ติด มาลุ้นกันครับผม อ๋อ ติดนะครับผม เฮ้ย ไฟมาแล้วครับ ใช้ได้เลย นะ เห็นไหม ไฟพื้นข้างหลังมานะครับ เดี๋ยวหาผ้าคลุมเราจะเห็นนะครับ เดี๋ยวเอาผ้ามาคลุมให้ดูนะ นี่นะครับ เอาผ้าคลุมให้ไฟมันนะ ถ้ากลางคืนนะเห็นเลยนะ เห็นไหมครับ มีไฟ background มาแล้ว ข้างหลังนะ เป็นขาวๆเห็นไหม นะคลุมให้ดูเลยก็ได้ เห็นไหมครับ เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนอีกทีนะครับ เห็นไหม ไฟมาแล้ว โอเค เป็นนั้นว่าผ่านนะครับผม ก็เราก็ประกอบไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบ <coughs> ใครมีปัญหาเรื่องไฟเรื่องอะไรนะครับ ถ้าบักกีไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ ก็ส่งมาก็ได้นะครับ เดี๋ยว ทำให้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง add ไลน์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ID ไลน์นะครับ แล้วก็ add ไลน์มาคุยกับผมได้นะ ก็เดี๋ยวค่าบริการจะคิดยังไงก็คุยกันผ่านไลน์แล้วกันนะครับผม โอเค ไปครับประกอบ คืน ใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณน้องใน YouTube ด้วยนะครับ บอกวิธีมานะ ไฟใช้งานได้แล้วปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไปประกอบ เดี๋ยวประกอบเสร็จถ่ายให้ดูครับ เนี่ยนะครับ เรายึดน็อตครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบคืนนะครับผม ไป ประกอบใส่แบริ่งลองดูครับ ครับ เราก็ประกอบหน้าเรือนไมล์ เสร็จแล้วนะครับ ตัว วัดโวลต์แบตก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่สายกาวเรียบร้อยนะครับผม แฟริ่งติดซ้ายขวา เรียบร้อยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมตั้งค่าเรือนไมล์ไปแล้วนะครับ ความสว่างแล้วก็ ตั้งแสงไฟกระพริบเวลาเตือนรอบตัดนะครับ เดี๋ยวมาดู ให้ดู ว่า ไฟมันติดนะครับ เอาผ้าคลุมก่อน ผ้าคลุม ให้มันมืดๆนะครับ นี่เห็นไฟพื้นข้างหลังไหมครับ ที่เป็นสว่างขาวๆ background backlight นะครับ ทุกที่มันไม่เป็นแสงอย่างนี้นะ มันจะเป็นแค่ตัวเลขนะครับ ก็คือผ่านนะครับผม ต่อบายพาสโอเคเลยนะครับสำหรับไมล์ R15 นะ ใครที่จะ ทำนะครับทำไม่ได้นะ ส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมรับทำนะครับ เดี๋ยวส่งมาหาผมได้เลยที่บ้านนะครับ แล้วก็จะ ลง ID Line ทิ้งไว้ให้แล้วกันตรงอธิบายด้านล่างนี่นะครับ ของคลิปวิดีโอนะ ใต้คลิปนะครับ ก็ทักมาคุยกันได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ใช้ได้เลย นะครับ ใช้ได้ปกติเลย กิ๊กกิ๊กเลยครับ จากไฟไม่มีติดแล้ว นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ กับ ต่อสายไฟบายพาสเรือนไมล์นะครับ ใครที่รถไม่ติดก็ทักมาหากันได้นะครับ ใครไม่ได้เป็นเหมือนผมแล้วทำไม่ได้นะ ทักมานะครับ เดี๋ยวส่งทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับผม นี่ โอเคเลย โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม